สวัสดีครับ วันนี้มาดูการใช้งานตัว PHORP Controller ยี่ห้อ Meacon นะครับ รุ่น MIK-pH6.0 นะครับ มาดูการต่อสายก่อนนะครับ การต่อสายด้านหลังนะครับผม ก็จะเป็น 220 นะครับ line neutral แล้วก็ตรงนี้เป็นเซนเซอร์ เซนเซอร์มี 2 สายนะครับ ตัว Input เราต่อตรงกลางนะครับ อีกเส้นหนึ่งด้านบนสุดนะครับ ด้านบนสุดเป็น reference นะครับ วิธีการต่อนะครับ ต่อแค่นี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นหน้า Contact High Low และอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ด้านในเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็น RS485 แล้วก็ 420 มิลลิแอมที่เป็น transmitter นะครับ เริ่มต้นนะครับ การกดเลือกนะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผมเมนู password ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าเราจะไปแก้ก็แก้ได้นะครับ กด Enter เข้าไปเลยนะครับผม System นะครับ เลือกภาษา เลือก Buzzer เลือก Backlight Password เนี่ยครับ Signal System เลือกหัวนะครับ เราเลือกเป็น PH นะครับ หัวนี้เป็นหัว PH การ Calibrate นะครับ เราต้องใช้น้ำยาในการ cal นะครับ ตัวนี้ Remote Setting ตัวนี้ครับ เป็น 485 หรือเลือกเป็น 420 420 เราเลือกได้นะครับว่าให้สีออกที่ pH เท่าไหร่ เช่นเราปรับไปที่ 5 ก็ได้ หรือว่าปรับไปที่ 0 นะครับ 4 ที่ 0 20 ที่ 14 นะครับ สามารถเลือกได้อิสระนะครับ Alarm เลือกได้เหมือนกันนะครับ เป็น High Alarm หรือ Low Alarm นะครับ เลือกได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่ครับ High Alarm ผมตั้งไว้ 9 นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเขย่าให้เขาถึง 9 โอเคนะครับ การใช้งานมีแค่นี้ครับ ตัวนี้เป็น alarm ไม่คิดถึง 9 นะครับ ก็จะมี alarm High ขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเคครับ